ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภาวิทย์ บุญชละ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลสันผีเสื้อ ลงพื้นที่ ร่วมกับศูนย์ดำรงธรรม อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตรวจสอบข้อร้องเรียนของชาวบ้าน กรณีใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนได้อย่างถูกต้อง อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก